เปลี่ยนมุมห้องโล่งๆให้กลายเป็นสตูดิโอสุดปังด้วยกระเบื้อง SPC จากแบรนด์ Enoch วันนี้เราจะมาเปลี่ยนมุมห้องตรงนี้นะคะ ซึ่งปกติแล้วตรงนี้เราจะใช้สำหรับรับแขกนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนให้กลายเป็นสตูดิโอสำหรับลูกค้าที่เข้ามาที่โชว์รูมนะคะ จะได้เห็นของจริงและได้ลองเหยียบได้ลองสัมผัสพื้นก่อนตัดสินใจสั่งซื้อด้วย เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยตั้งแต่ศูนย์จนจบเลยนะคะ อันดับแรกแล้วก็จะมาวัดพื้นที่กันก่อนนะคะ โดยขั้นตอนการวัดพื้นที่เนี่ยก็ง่ายๆเลยนะคะ ทำเองได้ง่ายๆคนเดียวแบบนี้ปึ๊บ เราจะชิดให้ ถึงขอบนู่นเลยนะ และจากนั้นก็ลากไปเลยจ้ะ ปึ๊บ ปึ๊บ โดยวันนี้เราจะปูถึงแค่ตรงนี้นะคะ อันนี้ 421 เซนมันจะอยู่ที่ประมาณ 4.2 เมื่อกี้ก็วัดความยาวไปแล้วเนาะ เดี๋ยวมาดูความกว้างของห้อง อันนี้เราจะปูถึงแค่ตรงนี้นะคะ 230 เซนนะจ๊ะ หรือก็อยู่ที่ 2.3 เมตรนะคะ พอเราได้พื้นที่แล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปง่ายๆเลยก็คือทักไปที่เพจนี่ Enoch Flooring Thailand นะคะ เดี๋ยวเรามาทักหาแอดมินเลย เพื่อที่แอดมินเนี่ยจะได้คำนวณจำนวนของที่เราจะต้องใช้นะคะ
A few moments later.
นี่มาถึงแล้ว Enoch เข้าไปข้างในดีกว่า น้องพี่มาดูกระเบื้อง น้องพี่มาดูกระเบื้อง สวัสดีค่ะน้องพี่มาดูกระเบื้องค่ะ
ค่ะลูกค้าสนใจเป็น SPC รุ่นไหนดีคะ
อ๋อพี่ไม่ได้ดูอันไหนเป็นพิเศษนะแต่ว่าพี่จะไปปูสตูดิโอ
ถ้าเป็นสตูดิโอนะคะ จริงๆแล้วของทางร้านเราอะค่ะ จะมีเริ่มต้นตั้งแต่ความหนา 4 มิลค่ะ5 มิล 5.5 แล้วก็ 6.5 ค่ะ
อ๋อ มีตัวอย่างให้พี่ดูไหม
ใช่ มีค่ะ เดี๋ยวเชิญด้านในได้เลยนะคะที่รับรอง
โอเคค่ะแล้วมอเตอร์ไซค์พี่จอดนี่ได้เลย
อ๋อจอดได้ค่ะ
อ๋อโอเค
ค่ะ พื้นที่ลูกค้าประมาณเท่าไหร่คะประมาณกี่ตาราง
4.2 คูณ 2.3
4.2 คูณ 2.3 ใช่ไหมคะ ค่ะ มันก็จะประมาณ 9.66 ตารางเมตรนะคะ แต่ว่าอันเนี้ยค่ะพื้นที่จริงเราอาจจะต้องมีการเผื่อตัดแต่งประมาณ 5%ก็ถ้าเกิดว่าเวลาที่เราเข้ามุมหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะลูกค้ามันจะต้องมีการเผื่อตัดด้วย เพราะว่าถ้าเราเอาไปเป๊ะๆเลยเนี่ยพื้นที่เวลาเราตัดออกอ่ะมันอาจจะไม่พออย่างเงี้ยจะมีเป็น 4 มิล 5 มิล 5.5 แล้วก็ 6.5 ค่ะ คือจริงๆแล้วสามารถใช้ได้ตั้งแต่รุ่นความหนา 4 มิลหรือว่า 5 มิลก็ได้ค่ะ
อ๋อ พี่อยากดู5 มิล
ตัว 5 มิลของเราเนี่ยค่ะมีสีมาใหม่สีหนึ่งพอดีเลย แล้วก็เป็นรุ่นพิเศษด้วยนะคะ เพราะว่าโดยปกติแล้วที่ร้านเราอะค่ะ จะมีเป็น wear layer 0.3 แต่ว่าตัวเนี้ยค่ะทำมาพิเศษเลยมี
อืม
wear layer 0.5 มิล ซึ่งจะกันรอยได้ดีกว่ารุ่นก่อนๆค่ะลูกค้าใช่อันนี้จะเป็นสี
อ๋อ
ของรุ่น 5 มิลของเรานะคะ
อ๋อตัวนี้ใช่ไหมสวยมาก
ใช่ค่ะ
ทำไปเสนอราคาให้พี่หน่อยว่าพี่ต้องใช้อะไรบ้าง
โอเคได้เลยค่ะ
อ่า
อันนี้เป็นใบเสนอราคานะคะ ของคุณโอปอนะคะ อันนี้พื้นที่ของลูกค้าค่ะ ถ้าโดยปกติแล้วมันจะอยู่ที่ 9.66 ตารางเมตรใช่ไหมคะ แต่พอเราเผื่อไปแล้วเนี่ย
ใช่ค่ะ
เผื่อไปแล้ว 5%มันจะอยู่ที่ 10.1 ตารางเมตรค่ะ ก็คือหารออกมาแล้วตามจำนวนกล่องเนี่ยค่ะคือ
อืม
1 กล่องปูได้ 1.7568 ตารางเมตร ก็คือพอเราเอาพื้นที่ไปหารแล้วก็จะอยู่ที่ 6 กล่องค่ะ ซึ่งตอนนี้เรามีโปรโมชั่นขั้นต่ำอยู่ที่ 6 กล่องพอดี คุณโอปอก็จะได้เป็นราคาโปรโมชั่นเลยค่ะราคาผู้รับเหมาใช่ค่ะ
อืม อ๋อค่ะ
แล้วส่วนตัวจบก็คือตรงที่คุณโอปอบอกว่าเราจะต้องใช้ตัวจบด้วยใช่ไหมคะ ก็คือเสนอตัวจบมาที่ 4 เส้นค่ะ แล้วก็รุ่นนี้ค่ะ มันจะเป็นรุ่นแยกโฟม ซึ่งก็เลยเสนอตัวโฟม IXPE มาให้ด้วยค่ะลูกค้า
โฟม IXPE เป็นยังไงคะ
โฟม IXPE จะเป็นโฟมดำแบบนั้นค่ะ ลูกค้าจะมีความ
อุ้ย อืม มันช่วยอะไรคะเนี่ยไอตัวนี้
ตัวนี้จะช่วยซึมซับความชื้นค่ะ ซึมซับเสียงได้ดีค่ะ ลูกค้าตัวนี้โฟมตัวนี้นะคะ จะมีความหนาแล้วก็นุ่มค่ะใช่ลองสัมผัสดูได้
จำเป็นต้องปูใช่ไหม
จำเป็นค่ะลูกค้าตัวโฟมรองนะคะยังไงก็ต้องจำเป็นที่จะต้องปูก่อนค่ะ เพราะว่าตัวนี้ค่ะมันเป็นรุ่นโฟมแยก ซึ่งถ้าเกิดว่าลูกค้าเอาไปติดตั้งเลยเนี่ยมันอาจจะ มีการก๊อบแก๊ปแล้วก็เวลาเดินอาจจะเสี่ยงแตกได้ค่ะลูกค้าจะต้องใช้โฟมรองก่อน
อื ม
ทุกการติดตั้งค่ะ
สรุปเป็นทั้งหมดเท่าไหร่คะ
คือในพื้นที่เท่านี้นะคะ ยอดรวมจะอยู่ที่ 3,601.42 บาทค่ะลูกค้า
โอเคพี่โอเค
ราคาค่าจัดส่งก็จะขึ้นอยู่กับเรทและลำลึกเลยนะคะ
โอเคค่ะ
ได้ค่ะ อันนี้เดี๋ยวเชิญทางด้านนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเรียกรถจัดส่งให้นะคะ
ได้ค่ะน้องขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
Run.
ของมาส่งนะครับลูกค้า แล้วก็เอจิ้งด้วยครับ
ครบแล้วใช่ไหมคะ
ครบแล้วครับ
โอเคค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับผมครับสวัสดีครับ
และนี่ก็จะเป็นอุปกรณ์ที่เราจะใช้เนรมิตห้องโล่งๆของเรากันในวันนี้นะคะ นี่ดูพื้นสีพื้นอย่างแรกเลย ที่เราสั่งไปเป็นสี NBL 91 นะคะ เป็นสีใหม่ 5 มิลนะคะ ความหนาอยู่ที่ 5 มิล ไวเลเยอร์ตัวนี้พิเศษสุดๆเลยคือ 0.5 มิลนะคะ ที่เราสั่งมา 6 กล่องสำหรับพื้นที่ที่เราจะใช้ในวันนี้ แล้วก็ตัว edging อีก 4 เส้นนะจ๊ะ นี่ตัว edging อีก 4 เส้น รวมไปถึงโฟมดำ IXPE ตัวนี้อีก 1 ม้วนนะคะสำหรับการปู ก่อนที่เราจะปูพื้น SPC นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูขั้นตอนแรกในการปูกันเลย ไป มาที่ขั้นตอนแรกนะคะ ก็คือการปูโฟมนะคะเพราะว่าที่เราสั่งมาเนี่ยจะเป็นรุ่น 5 มิลโฟมแยกนะคะ มันจะต้อง ปูโฟมรองอีกทีนึงนะจ๊ะ และตัวที่เราสั่งมาคือเป็นโฟมดำ IXPE นะคะ จะช่วยในเรื่องของการซับเสียงได้ดี แล้วก็กันความชื้นได้ดีทำให้ความชื้นเนี่ยไม่ไปถึงระบบอิฐรองไปถึงพื้น SPC แล้วเราก็ตัดเลย เพราะเราจะปูแผ่นแค่ตรงนี้ โอเคค่ะ เราก็ปูโฟม IXPE เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราจะมาเริ่มปูพื้นกันเลย ไป เรามาเริ่มติดตั้งกันเลยนะคะ โดยมันจะต้องเว้นจาก ผนังนะคะ ประมาณ 5-10 มิลก็ประมาณเซนหนึ่งนะจ๊ะ ที่เราต้องเว้น 1 เซนเนี่ย เพราะเราจะติด edging นะคะ ตอนจบเนาะ เราจะปูเป็นลายก่ออิฐนะคะ หรือว่า offset นั่นเองนะคะ ซึ่ง เป็นวิธีที่ถือว่าง่ายนะคะสำหรับคนที่จะติดตั้งเองนะคะ แต่ปกติแล้วอ่ะมันจะต้องมี ค้อนเนาะ สำหรับไว้ปูแต่ว่าอันนี้เดี๋ยวเราจะมาทำให้ดูสำหรับคนที่ติดตั้งเองที่บ้าน ตรงนี้คือส่วนที่เราจะตัดออกนะจ๊ะ ที่เราวัดมาแล้วโอเค แถวที่2เราจะตัดครึ่ง เป็นลายก่ออิฐนะจ๊ะ ครึ่งหนึ่งก็ประมาณนี้เนาะ ลายก่ออิฐก็จะเป็นลายที่ปูง่ายที่สุดนะคะ
เหนื่อยไหมคะพี่เปา
ไม่เหนื่อยค่ะ ติดตั้งง่ายนะคะ ผู้หญิงตัวเล็กๆติดตั้งเองคนเดียวมันก็จะยากหน่อยอะนะ แต่ก็ทำได้นะคะ แต่ว่าก็อาจจะแบบว่าทุลักทุเลนิดนึง ฮึดฮึดฮึด เฮ้ย ก็ว่าทำไมมันไม่เข้า ทำไมมันไม่เข้า
มอมแมมมากเลยอะ
ทำไมมันไม่เข้า ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับงานติดตั้งครั้งแรกในชีวิตของปอนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะกับสีใหม่ล่าสุด NBL 91 นะคะ หนา 5 มิลลิเมตรนะคะ ตัวนี้ปกติราคาอยู่ที่ 390 บาท แต่ว่าวันนี้เราจัดโปรโมชั่นเหลือเพียง 280 บาทต่อตารางเมตรเท่านั้น ถ้าใครสนใจทักมาที่เพจ Enoch Flooring Thailand หรือ Line @enochth ได้เลยนะคะ